ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นได้ต่อด้วยพลังจากเรื่องของการทำราคาปิดบัญชี ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มสื่อสารในดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะ บวกไป 8.99 จุดนะคะ มาที่ 1,477.48 จุดนะคะสำหรับตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่าค่อนข้างน่าจะยังคงมีแรงหนุนจากเรื่องการทำราคาปิดบัญชีอยู่บางส่วนนะคะ แต่ว่าถ้ามองดูแล้วในเรื่องของ volume trade ในช่วงนี้ถือว่าชะลอตัวลงนะคะ ถึงแม้ว่าตลาดจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย volume การซื้อขายเนี่ยชะลอตัวลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่ายังไม่น่าจะสนับสนุนการพุ่งขึ้นโดยแรงอย่างต่อเนื่องมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังมอง upside ค่อนข้างจำกัด ถ้าพิจารณาในเรื่องของปัจจัย จากภายนอกประเทศเองแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าตลาดก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่อง การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องของความเห็นจากประธานเฟดในหลาย ๆ สาขาในระยะหลัง ๆ มานี้เนี่ยเริ่มมีคอมเมนต์ที่ดูแตกต่างกันนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยคอมเมนต์จากสาขาประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะ ก็ ให้ความเห็นในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะทำได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเป็นครึ่งปีหลังของปี 58 นะคะ บอกว่าน่าจะขึ้นได้ภายในสิ้นไตรมาสแรกของปี 58 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คงจะเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะเข้ามาสร้างความกังวลใจให้กับการลงทุนใน ตลาดหุ้นนะคะ ค่อนข้างอิงไปทางด้าน negative นะคะ วันนี้ภูมิภาคก็เปิดอาจจะยังดู mix อยู่อิงไปในทางลบบ้างนะคะ ในส่วนของปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาล่าสุดเมื่อวานนี้เรื่องของตัวเลขการส่งออกนะคะ ก็ถือว่ายังหดตัวต่ออีก 2.14% ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็โดยรวมแล้วถือว่าตลาดอาจจะรับทราบ ข่าว เรื่องของ คาดการณ์เกี่ยวกับการภาคการส่งออกที่จะดูชะลอลงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าในปลายปีที่แล้วเนี่ยทุกคนก็คาดหวังจะเห็นการเติบโตของภาคส่งออกประมาณ 5% ในปีนี้นะคะ แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า หลังจากผ่านครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่า คาดการณ์ต่างๆเกี่ยวกับประมาณการการส่งออกเนี่ยจะถูกทยอยปรับลดลงนะคะ ทั้งในส่วนของแบงก์ชาติ หรือแม้แต่ในส่วนของ กระทรวงพาณิชย์เองนะคะ อยู่ในระดับประมาณ 3% กว่าๆสำหรับการ growth ของภาคส่งออกในปีนี้นะคะ ก็น่าจะรับทราบข่าวกันไประดับหนึ่ง ดูเหมือนว่าความคาดหวังทั้งหมดคงจะโยนไปในส่วนของครึ่งปีหลังนะคะ ที่จะเห็นภาคการส่งออกหรือแม้แต่การฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะคะ ในแง่ของปัจจัยในระยะสั้นตอนนี้เนี่ยน่าจะโฟกัสไปในเรื่องของนโยบายพลังงานนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเห็นความชัดเจนในสิ้นเดือน นี้นะคะ ก็ทุกคนกำลังรออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ยคิดว่าตลาดอาจจะยังไม่กล้าขยับไปไหนได้ไกล เพื่อที่จะรอดูเรื่องของความชัดเจน แล้วก็จะมีผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มพลังงาน ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็น sector ใหญ่นะคะ น่าจะมีผลกระทบต่อทิศทางตลาดในระยะต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นกรอบวันนี้เนี่ยเรามองแค่ แนวต้านที่ 1485 นะคะ แนวรับอยู่ที่ 1470 นะคะ ก็คงต้องขึ้นขายลงซื้อในกรอบไปก่อนนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เราวันนี้ปรับเพิ่มคำแนะนำตัว SPCG เข้ามานะคะ รอทำกำไรที่ 28.50 บาทนะคะ ตัวนี้เราเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนที่น่าสนใจนะคะ เป็น top pick ของเราจากการที่เรามองว่าเป็นผู้นำทางด้านการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่มีกำลังการผลิตมากสุดในปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงโอกาสในการขยายธุรกิจการลงทุนนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็เราเป็นตัวที่เราชอบสุดตอนนี้ก็เลยเลือกตัว SPCG เข้ามาสำหรับการเทรดนะคะสำหรับตัวอื่นเนี่ยยังคงถือต่อรอทำกำไรก็คือ BBL BGH TTW แล้วก็ตัว Ichitan นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ ก็มี 2 ตัวก็คือตัว TSF แล้วก็ตัว E4L นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ในทำนองเดียวกันเราก็เลือกตัว SPCG เข้ามานะคะ ให้เข้าซื้อที่ 27 บาทนะคะ ให้รอทำกำไรที่ 28.50 บาท แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 26.25 บาทนะคะ ส่วน movement ที่เกิดขึ้นในหุ้นที่อยู่ในหุ้นเด่นมีประเด็นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อวานที่เรานำเสนอเข้ามา 4 ตัวนะคะ ปรากฏว่าซื้อไม่ได้ซะ2ตัวนะคะ ราคาปรับเพิ่มขึ้นไป มากกว่าจุดที่เรารอซื้ออยู่นะคะ ก็คือตัว InTouch แล้วก็ AUCT นะคะ ซื้อได้แค่ตัว SCB แล้วก็ตัว KCE นะคะ แต่สำหรับ KCE มีแรงขายเข้ามาในช่วงท้ายตลาดทำให้แตะจุดตัดขาดทุนเราไปที่ 34 บาทนะคะ ก็เลยต้องตัดขาดทุนไปก่อนนะคะ ส่วนตัวอื่นนะคะที่แนะนำมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมี Take Profit ตัว B-Land ออกไปที่ 1.86 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับตัวไทคอนเนี่ยวันนี้เราให้ Exit ที่ราคา ATO เลยนะคะ ตัวอื่นๆที่ถือต่อก็มีตัว GFPT TTW อิชิตัน แล้วก็ตัวเหมราชนะคะ ส่วน หุ้น SBL นะคะ ตัวชอการช่างที่เราแนะนำสถานะ short sell ไปนี่ short ไม่ได้นะคะ แล้วก็คงเหลือถือสถานะตัว KTB ต่อนะคะ รอทำกำไรที่ 19.70 บาท ตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 21.50 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ